วันนี้เราจะเล่าเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นในตลาดทองคำไทยอย่างชัดเจน โดยที่ไม่มีการแบ่งหัวข้อเป็นย่อยๆ แต่จะเป็นการเล่าไหลรวมๆให้ฟังแบบเดียวจบ ล่าสุด ราคาทองคำแท่งในไทยอยู่ที่รับซื้อ 62,100 ขายออก 62,200 หยุดที่การปรับลงลบ 200 บาท ส่วนทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่ 68,552.24 บาท ขายออก 63,000 บาท ปรับลงลบ 50 บาท อ้างอิงข้อมูลสมาคมค้าทองคำไทย 21 พฤศจิกายน 2568 เวลา 17:15 นาที ในขณะที่ราคาทองคำโลกหรือ Gold Spot เคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 4,042 ถึง 4,061 ดอลลาร์ต่อออนซ์ และค่าเงินบาทอยู่ในช่วงประมาณ 32.45 ถึง 32.52 บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งทั้งหมดนี้บอกอะไรเราได้หลายอย่าง เริ่มจากตลาดโลกก่อน ตามคำวิเคราะห์ของเรย์ ดาลิโอ เขามองว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ควรถือประมาณ 10-15%ของพอร์ตโฟลิโอ เนื่องจากความเสี่ยงจากหนี้สาธารณะสูง และสกุลเงินหลักถูกกดดันจากนโยบายการเงินของรัฐธรรมนูญ เขาเคยกล่าวว่า ทองคือเงินที่ไม่ถูกปลดระวางได้ง่าย ถูกขโมยหรือจับได้ยากกว่าหนี้หรือสกุลเงินในระบบ อีกทางฝั่งหนึ่ง เจฟฟรีย์ คริสเตียน จาก CPM Group ได้พูดถึงว่า แม้ราคาทองและเงินจะอาจมีการปรับตัวลงชั่วคราว แต่พื้นฐานระยะยาวยังมีแรงหนุนจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ เขาชี้ว่าตลาดทองคำในช่วงที่ราคาถูกราคาเกินหรือแตะสูงมากแล้ว อาจมีreset หรือพักฐานก่อน ที่แนวโน้มจะเดินหน้าต่อไป ดังนั้น เมื่อเรามองมายังไทยแล้ว เหตุผลที่ราคาทองคำแท่งลดลงลบ 200 บาทวันนี้มีหลายแรงหนุนใหญ่รวมกัน 1 คือ Gold Spot ที่แกว่ง และมีช่วงลงอยู่ใกล้ระดับ 4,042 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นแรงกดดันจากตลาดโลก 2 คือค่าเงินบาทอ่อนค่าเล็กน้อย ซึ่งโดยปกติแล้ว ค่าเงินบาทอ่อนจะช่วยพยุงราคาทองไทยไม่ให้ลดมากเกินไป แต่ในวันนี้แรงกดดันจากตลาดโลกชัดเจนมากพอ จนทำให้ราคาทองไทยลงอย่างมีนัยสำคัญ อีกแรงคือ ผู้ค้าทองในไทยอาจมีการล็อกกำไร หรือจัดการสต็อกในช่วงที่ราคากลางโลกมีความผันผวนสูง เพราะทองรูปพรรณลดลงเพียงลบ 50 บาท แต่ทองแท่งลบ 200 บาท แสดงว่าแรงขายออกหรือปรับสภาวะสต็อกของร้านทอง ดูจะมากกว่าที่มองเห็นในทองรูปพรรณ นอกจากนี้ปัจจัยนอกกล้องที่ต้องพูดถึงคือ ดอลลาร์สหรัฐกลับมาแข็งค่า เมื่อมีข้อมูลเศรษฐกิจดี หรือมีการคาดการณ์ว่านโยบายของ Federal Reserve หรือ Fed อาจไม่ได้ลดดอกเบี้ยเร็ว ดังนั้น นักลงทุนทองก็เริ่มเทขายหรือชะลอการซื้อเข้ามา ซึ่งตามเจฟฟรีย์คริสเตียนนั้น แม้ในระยะยาว ทองยังมีแรงหนุน แต่ในระยะสั้นอาจเกิดแรงขายเพื่อ reset ก่อน ดังนั้น เมื่อรวมภาพทั้งหมดเข้าด้วยกัน สมการราคาทองไทยวันนี้ ดูจะเป็นแบบนี้ ราคาทองโลกมีแรงกดดัน ค่าเงินบาทอ่อน แต่ไม่มากพอจะชดเชย ร้านทองในไทย ปรับราคาเร็วเพื่อจัดการสต็อก ผลคือราคาทองคำแท่งลดลงอย่างเห็นได้ชัด ส่วนทองรูปพรรณลดน้อย เพราะมีต้นทุนอื่น เช่น ค่ากำเหน็จ ค่าแรง ค่าออกแบบ เข้ามารวมด้วย จึงไม่สามารถลดลงเท่าทองแท่งได้ อีกประเด็นที่นักลงทุนไทยควรรับรู้คือ ช่วงเวลาในการปรับราคา ทั้งรายงานจากสมาคมค้าทองคำและร้านทองอาจยังมีความหน่วงหรือ lag เมื่อเทียบกับตลาดโลก ดังนั้นเมื่อ Gold Spot ขยับแรง ราคาทองไทยอาจยังไม่ได้ปรับทันที หรือปรับมากกว่านี้ได้ในช่วงถัดไปทำให้เกิดช่องว่างให้ผู้ซื้อหรือผู้ถือทอง ต้องระวังว่าซื้อเร็วเกินไป หรือขายทันทีอาจไม่ได้ราคาที่ดีที่สุด สรุปสั้นๆก่อนจบ วันนี้ราคาทองไทยปรับลงอย่างมีนัยสำคัญ โดยทองแท่งลบ 200 บาท ทองรูปพรรณลบ 50 บาท สะท้อนจาก Gold Spot ที่แกว่งหนักในกรอบ 4,042 ถึง 4,061 ดอลลาร์ และค่าเงินบาทอ่อนค่าเล็กน้อย ผู้เชี่ยวชาญอย่างเรดาริโอและเจฟฟรีย์คริสเตียนชี้ว่า ในภาวะเศรษฐกิจโลกไม่แน่นอน ทองยังเป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยง แต่ในระยะสั้นอาจเกิดการพักฐานก่อน ในสภาวะเช่นนี้ นักลงทุนไทยควรจับตาทั้งราคาโลก ค่าเงินบาท และการปรับราคาภายในประเทศพร้อมกัน